เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Honda Accord ปี ศูนย์สี่ ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงาฉ่ำเลย เบาะปรับไฟฟ้าด้วยครับคันนี้เบาะปรับไฟฟ้าด้วย อดีตรถผู้บริหารเบาะปรับไฟฟ้าในราคาเพียง หกหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง ไปขับกันหรูๆได้เลยนะครับ หกหมื่นสองพัน บาท ขับดีวิ่งดีด้วยนะครับ ช่วงล่างแน่นนิ่มนั่งก็สบาย วิ่งฉิวเลยคันนี้ ล้อแม็กลาย mugen นะครับยางปีใหม่ๆใช้ได้ยาวดอกหนาๆภายในเบาะหนังปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้เข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์พวงมาลัยตัดลายไม้ครับแผงคอนโซลสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุด ระบบไฟต่างๆติดครบหน้าต่างไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บานห้องเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับคันนี้ติด แอล พี จี ด้วยอย่างดีเลยครับของ Energyreform ไม่ต้องกลัวเปลืองครับแต่ขับดีวิ่งดีแน่นอน Accord สองจุดสี่ กับราคา หกหมื่นสองพัน บาทนะครับคุ้มๆสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ มีชุดเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับ คุ้มๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ